เกษตรแบบผสมผสานนะครับนี่ ห้องกา มาเอาอยู่สวนอยู่ก็หม่องเลยพี่น้องครับ
มื้อนี้มีโอกาสมาเที่ยวบ้านสวนสามสีโมเดล นะครับพี่น้องครับได้มาหาตะไคร้ข่าเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดแจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตายครับพี่น้องครับ
คือติดสุดต้นเว้ย รักน้ำรักดินรักต้นไม้ ขอสิไม้เทียหนึ่งตอนนั้นเป็นหมากคุณละ มะฮอกกานิ มะฮอกกานิโอ้ มะฮอกกานี
แม่ใหญ่อันหนึ่งล่ะย่างงอกงอกมานำก้นแม่เฒ่า ย่างไปย่างมาแล้วว่าปวดขาพะนะว่า ว่าปวดขาแล้วเฮ็ดจั่งใดเอารถยู้ไปยู้เอาคนเดะบัดทีนี้ สภาพก็เลยต้อง มานั่งรถยู้ครับ โอ้ย ว่าสิมายู้ตะไคร้แล้วมายู้คนล่ะพะนะ สภาพก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ล่ะครับพี่น้องครับ ยู้คนไปเอาตะไคร้เด้อบัดนี้
นี่แหละช็อตเด็ด
ไปไหนทางซ้ายบ่
ฮะ
ไปนี่
ไปนี่นี่นี่แคมเขา
โอ้ย เฮ็ดไปตัวติดตัวเด่น เอา
อือ เอาบัดทีนี้ยู้ไป ชมสวนไป บ้านเพิ่นก็มีซุอย่างครับ สระปลา ปลูกต้นกล้วย ข่า ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มีครบซุอย่างเลยในสวนอันนี้ ถ้าผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้ครับ บ้านสวนสามสี นะครับ แถวหนองกุง ตำบลขนวนนะ อยู่ใกล้วัดที่พระอาจารย์จำพรรษาอยู่นะ ก็เลยแวะมาเอา ขิง ข่า ตะไคร้
แม่เจ้าของ
ใช่
เจ้าของที่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่
โอ้ยบ่พอดอก
<laughs>
พออย่างเด้อยี่สิบกว่าไร่
เป็นเกษตรผสมผสานเฮ็ดมาโดนไปครับ
แม่แม่เฮ็ดได้สองปีนี่หนึ่ง
ที่ แต่ก็โอ้เกือบเกือบสมบูรณ์ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นอะไรนี่ล่ะแม่ปลูกปีกายนี่หนึ่งนี่
นี่
แม่ปลูกปีที่แล้วมานี่นี่ปีที่สอง
มีทุกอย่างเนาะแม่เนาะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกล้วยอ้อย ผลหมากรากไม้ ไม่ยืนต้น
แล้วไม่สิดาสิเด้อ
เอ่อหมักนาวหมักกูดสีดาหมักม่วงหมักพร้าว
แม่นเป็นหมากวะ
โอ้ ผมผมเห็นแนวผมสิกินแล้วหมักสีดา
แม่นโอ้ยบางหันดกคักคือหยังนี่แม่เก็บออกเป็นรถ
จิ
มันเบิดยามตัวเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เนี่ยเป็นแถวเนี่ยบักที่ดาเนี่ยดก
ปีหน้านี่สิมายามเด้อบัดนี้
แม่นมาโลด
บ่แม่นสิมาซุมื้อคือใดบ่
มาโลด
<laughs> หมากได้ออกก็สิมายาม
แต่ข้าเฮาก้นออกใกล้ๆพุ่น
เอานี่ล่ะพาไปเฮ็ดแจ่วบองกับตะไคร้
นี่เนี่ย
อ่าท่วมหัว
ได้มาสวนแม่ ป๊าดตะไคร้บนหัวบ่ไง
อืม
ว่าอึดดอกเต็มพุ่นหลักขึ้นไปฮอดพุ่นแม่นเบิดเด้พุ่น
อื
ขึ้นไปทั้งติดปลายไปพุ่นแม่นเบิด
ม
แม่เขาคือบ่เกี่ยวบ่มีเกี่ยวเนาะเอาเกี่ยวมาเกี่ยวใบมันออก
เอาแม่ก็หาอยู่แม่เอาไปวัดหมู่วัน
ไม่ได้หาบ่พ่อ
แม่หาพ่อพ่อเนี่ยแม่จมอยู่
เออแม่นเราต้องเกี่ยวใบเนาะเกี่ยวใบใบใบ
เอามีดละตัดออกโลดลูก
เออสิเอาไปให้ดอก
นี่เอาไปตัดน้ำย้ายพุ่น ตะไคร้ขาวงามๆสั่ง
เอาเบิดเงาเบิดหัวเลยบ่นี่
กรอบพร้อมเนาะ
เอาไปเบิดเลยแม่ก็เหน็บไม้เหน็บไม้อยู่
อ๋อ้
โอ
ขึ้นได้เรื่อยๆแม่บ่เคยหักขากอเด้
บ่แม่
เจ้
เออแม่แม่เอาออกแล้วเด้
ถ้าหาค่าก่อนนี่มันแบบฟิวไปนำเนาะจอยไปนำ
มัน มันขึ้นพ้นคือเก่า
อืม
มันจะเป็นแบบนี้อยู่ โอ้แม่คือแข็งแรงแท้วะเบิ่งเด้อพู้นน่ะ นี่ล่ะอยู่กับธรรมชาติสิเป็นจั่งซี้ แข็งแรง
งัดขึ้นงัดขึ้นแม่มันเงาเดียวพอเลย
เงาสองเงาคนละแม่ตัดเอาโลดหลายๆ
อะ
เอาซองเอาอีกเหงาหนึ่งก็พอแล้วแม่ไปไปยกซอยแม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปยก
ย้ายออกมา ให้คุณย่าไปเฮ็ดเอา พอแล้วพอแล้วแม่ก้นแล้วเดี๋ยวให้
ขาดทั้งลุม
อ้ายไปดึงเอา
ลากใส่รถห้องไปตัด
ป๊าดโธ่ ถ้ามันบ่ถามเนาะอยู่นำกันก็บ่บอกกัน
ต้นโป๊กใบปกดิน
ดีนะยายเลาถาม
ถามยังไง
ถามว่านี่ล่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ล่ะ
บ่อืด
เออ สุดยอด
เอาเท่าไรก็บ่เบิดเอาพุ่นเอาไปไปทั้งพุ่นกับแม่นพุ่น
โอ้
ไปทั้งพุ่นกับแม่นไปเบิดพุ่นอ้อมถนนไปพุ่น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 ไปหาปลาไผ่พุ่นล่ะ
เนาะพอแล้ว
พอแล้วแม่พอแล้วเอาส่ำนี้
แม่นั่นพุ่นละมีดอยู่พุ่นละตัด
อึบ สุดยอด
สองกอบอกไง
งามแรง บ่แม่นไปเอาใบมะกรูดให้
ไปพุ่น
ได้ขายชูแนวตัวนี้
สิสองรถมันก็บ่เบิดเด้อ
อย่าลืมของแซ่บลืมตาครับ แจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตาย ข้าวเม่าปลาแห้งปลาส้มหน่อไม้ มีครบทุกอย่าง มา เลือกได้เลย แอดไลน์มา แอท Ya Me Hey ศูนย์เก้าสามห้าสองสามหกสองเก้าสี่